สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ไกด์มือใหม่ฉบับลิงลิงย่อยง่ายเข้าใจง่ายกับผมออโต้โดยที่เนื้อหาในคลิปนี้เราจะเน้นไปที่ผู้เล่นใหม่ ย้ำว่าผู้เล่นใหม่ แล้วก็จะเป็นไอเดียสำหรับผู้เล่นสายฟรีด้วย แน่นอนว่าคำถามที่หลายๆ คนมักจะถามกันเข้ามา เป็นคำถามแรกเลยนะ พี่ฮะพี่ฮะผมต้องรีไอดีหาตัวไหนดีครับ หนูต้องรีไอดีหาตัวไหนดีคะโอเค ถ้าคุณอยากรู้แล้วกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาคลิปใหม่ๆ และเราไปลุยกันเลย หากคุณกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ปลอดภัยและไว้ใจได้ ผมแนะนำ PowerPay ร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ที่มีผู้ติดตามมากกว่าแสนผู้ติดตาม PowerPay มี ห้า สิ่งที่ตอบโจทย์คุณดังนี้ หนึ่ง. มีหลายเกมให้เลือกเติม สอง. เติมในราคาที่ถูกมากกว่าในตัวเกม สาม. สามารถเติมแบบ ยู ไอ ดี ได้ง่ายๆ สี่. เติมรวดเร็วทุกช่องทาง ห้า. เติมได้หมดไม่ว่าจะผ่าน Facebook ไลน์ เว็บ ยู ไอ ดี power gacha dot com อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay เอาเป็น สอง ตัวละครหลักที่ควรหาก่อนสำคัญมาก ช่วยให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น หนึ่ง. แทโอ สอง. บิสกิตทำไมต้องแทโอ ตัวนี้จะเป็นตัวละคร rate up กาชา ใช้ตั๋วอัศวิน pick up หรือใช้ ruby เพชรแดงในการสุ่ม ตั้งแต่ roll ที่ หนึ่ง จนถึง roll ที่ เก้าสิบเก้า จะมีโอกาสออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ roll ที่ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จะมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสสูงขึ้น และถ้าถึง สองร้อย roll นั่นคือการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแน่นอนชัวร์ๆซึ่งเพื่อนๆจะสุ่มออกช้าหรือออกไว อาจจะมีทั้งตรง rate ทั้งหลุด rate ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ เอาเป็นว่าจะรีหาแทโอหลักๆในตู้นี้แหละ แทโอจะเป็นตัว damage ที่ช่วยในการผ่านคอนเทนต์ได้ดีมากๆ มี skill สามารถทำ damage หมู่ใส่ศัตรูทั้งสนามได้ มีการเร่ง turn ปั้น stat ง่ายเพราะมี boost crit rate ให้กับตัวเอง เมื่อตุยสามารถอยู่ในสถานะอมตะต่อเนื่องได้ สอง turn แล้วถ้าปลด ซี สอง จะมีการรีเอฟเฟกตายเกิดนี้อีกครั้ง จึงทำให้ ซี สอง คุณภาพชีวิตดีมากๆ ความคุ้มค่าตัวละครในโหมดผจญภัย โหมดฟาร์มโหมดไต่หอ ลงโหมดเหล่านี้ได้ดีเลยครับ ถ้าสายฟรีอยากจะใช้ยาวๆ ก็หา ซี สอง ได้ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น คุณก็ยืนพื้น ซี ศูนย์ ไว้ก่อน ถ้าคุณอยากได้เพิ่มจริงๆ มันก็จะมีการที่คุณสุ่มตู้นี้ซ้ำเพื่อหา C มา และอีกหนึ่งวิธีใส่ list แทโอลงไปในตู้ถาวรครับ จะมีโอกาสออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นสายเติม แทโอจะมี skin ร่างผู้หญิง oh my god มันช่างแจ่มแมวแวววับมากๆ แซ่บและเด็ดสุดๆ เห็นแล้วอยากได้เลยอะปะไม่เป็นละสายฟรี <laughs> ตัวละครถัดมาเก่งมาก คุ้มค่าสุดๆ ต้องการเพียงแค่ หนึ่ง ตัวหรือ ซี ศูนย์ พอจบ นั่นคือบิสกิตเป็นสุดยอด support ที่มีการลดป้องกันศัตรูทั้งสนามได้ มี buff ตีบอสแรงขึ้น เพิ่มอัตราการตีจุดอ่อน โดดเด่นสุดๆในการลง raid บอส ลงดันธาตุลงชิงปราสาท สามารถหาได้จากโหมดหมากรุกหรือ list ตู้ถาวร เพื่อนๆจะเลือกจากไหนก็ได้นะ เอามาเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ซี ศูนย์ คือจบแล้ว ทีนี้มีข้อดีเพิ่มเติมครับ การลงทะเบียนล่วงหน้า เขาอ่ะจะมีแจกราเชลกับ เอส มาด้วยนะ และในเกมเมื่อผ่านด่านต่างๆ ก็จะมีการแจกตัวสีม่วงเพิ่มเติม คุณเลยสามารถเอาบิสกิตมายืนพื้นคู่กันกับราเชล แล้วไปตะลุยกับหลายๆคอนเทนต์ได้ ให้ราเชลช่วยเพิ่มอัตราการโจมตีจุดอ่อน ลดป้องกันเพิ่มเติมอะไรทำนองนี้ หลังจากนั้นมันก็จะมีการสุ่มการันตี สิบ roll แรก เพื่อนๆก็สามารถเลือกยูชินเอามาเสริมทีมช่วยในการขัดศัตรูทำ ซี ซี ได้ ก็จะได้ทีมเริ่มต้นพื้นฐานมาครับ นั่นคือบิสกิตคู่กับราเชล ตามด้วยยูชิน และตัว damage หลักของเราแทโอ ทีนี้อีกหนึ่งตำแหน่งอ่ะจะเป็นใครก็ได้ ตัวม่วงที่แจกมา หรือเลือกปรับตามสถานการณ์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับโหมดนั้นๆ คอนเทนต์นั้นๆ ส่วนถ้าคุณจะไปลงดันต่างๆ คุณก็สามารถยืนพื้นบิสกิตคู่กับราเชลไว้ และคุณก็ปรับสมาชิกทีมที่เหลือให้มันเหมาะกับธาตุที่เราเจอครับ ทีนี้ในกรณีที่คุณมีตัวละครตามนี้แล้วอยากจะหาตัวเพิ่ม แนะนำนี่เลยครับ ยอนฮีโจมตี สาม ครั้งทำ damage ทะลุป้องกันได้ damage เวทแรงจัดๆทำสถานะหลับไหลได้อีกและ ซี สอง เทพมาก การโจมตีมันก็จะมีหลับไหลไปเลยครับ เป็นตัว damage ที่เก่งมากๆ ลงได้หลายโหมดด้วย ซึ่งถ้าอยากใช้ยาวๆ ก็จะแนะนำว่าหา ซี สอง สายฟรีอาจจะใช้เวลาหน่อย เพราะว่าตัวยังไม่มี rate up ในช่วงช่วงนี้ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยไป ซี สอง ไม่ถึง ในระหว่างนั้นคุณจะเอาตัวอื่นๆมาเสริมทีมอย่างเอสปาดาหรือปาสคาลมาก่อนก็ได้ จุดเด่นของเอสปาดาเราจะเอามาตีปีศาจวัวตัวนี้แหละ ซึ่งมันจะ drop เซตที่ใช้กับหลายๆตัวละครใน ไอ ดี ของเราได้ ต้นเกมเราจะนิยมลง dungeon นี้ก่อนครับ ส่วนปาสคาลเอามาลงนักล่าเหล็กไหลไฮด้าเขาลงโหมดนี้ได้ดีเลยครับ และประเด็นคือเก่งกับโหมดอื่นๆด้วย ยิ่งปลดดาวยิ่งโหด ตัวใช้งานได้กว้าง ตัวนี้เชียร์น่ามีติด ไอ ดี ไว้ ตัวต่อไปก็รีน่า buff เพิ่มความเสียหายได้ ลดป้องกันได้ heal ได้ เป็นอีกหนึ่งตัว support ที่เก่งใช้ได้เลย รู้สึกว่าสำหรับสายเติมน้อยมันจะมีแพ็คเริ่มต้นถูกๆ เพื่อสามารถแลกรับรีน่ามาได้ด้วยนะ ส่วนตัวละครสีม่วงเพื่อนๆสามารถเลือก list ตามนี้ได้เลยครับ สรุปทั้งหมดในภาพเดียวก็จะเป็นไปตามนี้แหละ โฟกัสหาแทโอกับบิสกิตก่อน เอามาให้ ไอ ดี เราเล่นง่ายๆ เริ่มต้นสบายๆ ที่เหลือคุณก็ค่อยหาตัวอื่นๆอ่ะมาเสริมตามทีมตามสถานการณ์ ผมขอย้ำนะครับว่านี่คือต้นเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าเป็นช่วง end game มันก็จะมีตัวอื่นๆ ที่โดดเด่นมาอีกพึบเลย เอาเป็นว่า end game อ่ะเราค่อยแยกคุยกันอีกคลิปคลิปหนึ่งละกัน คลิปเนี้ยผมอยากให้คนที่อาจจะเคยเล่นเกมเกมนี้มา หรือไม่เคยเล่นเกมเกมนี้เลย เข้าใจข้อมูลเนื้อหา แบบย่อยง่ายอะ่ะและนี่คือเนื้อหาสำหรับผู้เล่นใหม่ครับว่าเราควร reroll หาตัวไหนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนถ้าใครมีข้อมูลอยากจะเสริมตรงไหนสามารถคอมเมนต์เสริมมาได้เลยสุดท้ายขออวยพรให้เพื่อนๆทุกๆคนโชคดีกับกาชายิ่งถ้าคุณกดไลค์ในคลิปนี้ขอให้ความโชคดีกาชาของคุณนั้นคูณสองคูณสิบคูณร้อยไปเลยเกมจะเปิดวันที่สิบแปดนี้ครับไว้เจอกันใน live stream ออโต้ผมมาตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะอาจจะเป็นช่วงเช้าๆหรือเปล่าแต่เห็นเขาบอกบอกกันว่าอาจจะเป็นช่วงเช้านะเอาเป็นว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
The rocks. It's completely split.
This is where your land ends. Live in peace on your side. And remember, the crows are always watching.
You monsters.